ขอพระบรมราชานุญาตใช้คำศัพท์สามัญพระพุทธเจ้าค่ะ <coughs> ก็ ด้วย <coughs> กระหม่อมตื่นเต้นมากๆพระพุทธเจ้าค่ะ ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ เอ่อขอขอพระพุทธเจ้าใช้คำสามัญได้พูดคุยกับพระองค์ท่านพุทธเจ้าค่ะ ก็ อย่างที่พระองค์ท่านทรงจำได้กระหม่อมก็เป็นคนที่ขอพระองค์ท่านเซลฟี่ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะพุทธเจ้าค่ะ ก็ อยากจะ กราบทูลพระองค์ว่าตั้งแต่พระองค์ทรงทราบแล้วนะพุทธเจ้าค่ะว่ากระหม่อมศึกษาอยู่โรงเรียนวัดราชบพิตรนะพุทธเจ้าค่ะ ก็มีโอกาสเจอพระองค์ท่านบ่อยครั้งแต่เนื่องด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นยังไม่สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรได้ ต้องกล่าวขอพระบรมราชานุญาตพูดเลยพุทธเจ้าค่ะ อาจจะไม่ถูกพระองค์ท่านนิดหน่อย แต่เป็นความจริงที่กระหม่อมอยากจะเล่าพุทธเจ้าค่ะ ก็ ในเมื่อก่อนนะพุทธเจ้าค่ะ สมัยที่กระหม่อมเรียนอยู่วัดราชบพิตรใหม่ๆ ก็สมเด็จพระสังฆราชท่านก็อบรมสั่งสอนนะพุทธเจ้าค่ะ ก็อยู่ใน ลู่ทางที่ดีมาตลอด แต่พอกระหม่อมก็ศึกษาเอ่อเติบโตกันไปเรื่อยๆ ในยุคที่โลกโซเชียลมันเข้ามานะพุทธเจ้าค่ะ ก็มีข่าวใส่ร้ายพระองค์มากมายเหลือเกิน จนผม มีโอกาสได้อยู่ที่วัดรับฟังธรรม มีพระสมเด็จพระสังฆราชทรงเอ่อสั่งอบรมสั่งสอนนะพุทธเจ้าค่ะ ก็ มันก็มีข่าวลือข่าวใส่ร้ายให้พระองค์เยอะแยะเลยพุทธเจ้าค่ะ จน <laughs> กระหม่อมก็เคย <laughs> คิด คิดลบกับพระองค์นะพุทธเจ้าค่ะ อคติกับพระองค์ว่าจริงไหมที่ท่านเป็นอย่างนี้ที่เขาบอกเขาพูดกันมา จนในชีวิตกระหม่อมได้มีโอกาสพิสูจน์ ที่วัดที่สนามหลวงพุทธเจ้าค่ะ ก็ทรงรับรู้ถึงพระเอ่อผมก็รับรู้ถึงพระเมตตาของพระองค์พุทธเจ้าค่ะที่ทรงมีต่อเยาวชนไทยพุทธเจ้าค่ะ
ข่าวดี มีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้ แล้วก็ พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันข่าวดีหรือข่าวไม่ดี ให้เราก็ไม่ได้ เคยโฆษณาตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่พวกเราจะตัดสินเอาเอง แต่สิ่งที่ขอก็คือ ขอให้ เรา สร้างตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้ ก็ได้รับข่าวดีก็ต้องถามว่า อะไรมันดี ข่าวลบที่มันไม่ดีก็ต้องดูว่ามันจริงหรือไม่ ก็เป็นของธรรมดาตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดี แม้แต่ เป็นใคร ก็ต้องเขาก็ต้องพูดดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นของธรรมดาซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็ คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีแต่เราไม่เป็นไรก็ ดูเอาเองแต่ขอให้เราเป็นเด็กดีเป็นคนดีเป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็สบายใจแล้ว
ในในหลวงครับกระหม่อมมีคำถามในใจที่อยากจะถามในหลวงเลยครับ ขอพระบรมราชานุญาตถามเลยนะครับ ที่กระหม่อมมีภาพถ่ายกับท่านนายกท่านนักการเมืองหลายคนอาจจะทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขุ่นเคืองพระราชฤทัยกระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษด้วยนะครับ อาจจะทำให้
จะถ่ายกับใครเราเป็นวัยรุ่นเราจะไปถ่ายกับใครมันก็เป็นเรื่องของเราที่จะไปถ่ายกับใคร เราก็อยากถ่ายกับนักแสดงดาราอะไรเหมือนกันตอนเด็กๆก็อยากไปถ่ายเหมือนกัน ถ่ายคนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรมันก็ของธรรมดา ไม่เห็นน่าเดือดร้อนอะไรเลยก็สบายใจได้
จะเป็นคำตอบที่กระหม่อมน้ำตาแทบไหลพุทธเจ้าค่ะคิดว่าจะได้คำตอบแบบนี้พุทธเจ้าค่ะ
เปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แต่ นึกถึงประเทศชาติ แล้วก็ นึกถึงว่าสถาบันเนี่ย กับประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้หรอก ก็เลยบอกไปดูรัชกาลที่เก้าท่านท่านอุตส่าห์ทำมาให้ตั้งเจ็ดสิบกว่าปี พวกน้องๆนี่บางทีก็ลืมท่านไป เพราะว่าแม้แต่รุ่นสมเด็จพระราชินีนี่ ก็เกิดไม่ทันที่จะเห็นท่านเยี่ยมราษฎร เพราะฉะนั้นมันขาดช่วงไปพวกน้องจะต้องไปช่วยต่อช่วงไม่ให้มันขาดช่วงโดยไปศึกษา ไปหาเหตุผลไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไปหาเหตุผลว่าท่านทำอะไรมา ผล หลายอย่างความมั่นคงถึงได้อยู่ถึงปัจจุบันนี้เมืองไทยไม่เหมือนเมืองลาวเมืองไทยไม่เหมือนเขมร คนเมืองไทยเนี่ย คนที่ไม่ดีเขาอยากจะได้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกมันสบายมันน่าอยู่ อะไรที่มันทำให้น่าอยู่ทำให้สะดวกสบาย แล้วประเทศไทยเราไม่มี เราไม่เหมือนประเทศอื่นเรามีวัฒนธรรมเรามีประวัติศาสตร์ไปที่ไหนก็ ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมไทย ไปศึกษาดูไม่คลึกเกินไปหรอก